จ๊ะอาร์สยามจัดของขวัญแบรนด์หรูให้ไดไดอาน่าตอบแทน เก้า ปีที่ดีต่อกัน นับว่าเป็นมิตรภาพดีๆที่มีต่อกันมาตลอด เก้า ปีสำหรับนักร้องสาวจ๊ะอาร์สยามและไดไดอาน่า โดยจ๊ะยังคงปลาบปลื้มในความรักความเอ็นดูที่ไดมีให้เธอตั้งแต่แรกเริ่มเข้าวงการ ล่าสุดนักร้องลูกทุ่งสาวคนดังได้โพสต์คลิปให้ของขวัญวันปีใหม่ไดเป็นลิปสติกจากแบรนด์ดังพร้อมบอกไว้ว่า กล้าพูดแบบเต็มปากว่าไดเป็นคนในวงการคนแรกเลยที่เห็นคุณค่าของจ๊ะ และเป็นกำลังใจให้จ๊ะมาโดยตลอดผ่านไป เก้า ปีจ๊ะเพิ่งตอบแทนพี่ไดด้วยหมูกระทะหน้าบ้าน พร้อมด้วยลิป ทางด้านไดไดอาน่าเองก็ได้โพสต์คลิปรับมอบของขวัญปีใหม่จากสาวจ๊ะพร้อมบอกว่าสนุกสนานบ้านน้องจ๊ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญ ขอบคุณที่ไม่เคยลืมกัน ยินดีที่ได้รักกันนะจ๊ะ งานนี้ก็มีเหล่าแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ถึงทั้งคู่ ชอบคู่นี้มาก น่ารัก อีกคนก็ยินดีสนับสนุน อีกคนก็ไม่ลืมคนที่เปิดทาง
อะไรอะไร
เก้าปีก่อนพี่ให้ลิปหนูมา พี่จำได้ไหมลิปมันอะ
อ่า เออ
ที่พี่ให้หนูอะของขวัญปีใหม่ ปีนี้หนูให้ลิปพี่นะจ๊ะ
นี่ Hermès ถามว่าตอนพี่บอกพี่อยากได้อะไร
ไม้แขวนเสื้อ
<laughs> ขอบคุณนะคะที่รัก อุ้ยได้ Hermès
สวยมากก็พี่
Hermès
ไม่ใช่เหยใช่ไหม
Hermès สิจ้าที่รัก อืม
เคยนี่ด้วย
ไฮโซเขาให้ Hermès กัน
เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวดูนะ เราจะมีดินเนอร์กันนะคะ
ไปตามเลย
ดินเนอร์วันนี้นะคะเป็นความใฝ่ฝันของดิฉันนะคะ ดินเนอร์แบบนี้อะค่ะ <laughs> กรี๊ดมาก แบบไฮโซดูดู chandelier นะคะ มี chandelier
แชนเดเลียซื้อมาแปดพันมานั่งต่อเอง ซื้อมาแปดพันมานั่งต่อเอง เสื้อรีบนั่งเร็วๆเลยเร็วๆกินข้าวนอกบ้าน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ